สวัสดีครับ วันนี้วันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระบบ High Volt ครับ ใช้อินเวอร์เตอร์ ไฮบริด แต่ ที่บ้านสวนนี้ไม่มีไฟฟ้าเข้าเลยใช้แผ่นกับแบตเตอรี่ครับผม ตัวนี้ ห้าจุดห้า เค ครับ กำลัง run แอร์อยู่ครับผม นะครับ ใช้แบตเตอรี่ทั้งหมด แปดลูก แล้วก็ใช้ระบบไฟในบ้านแยกต่างหากอีก หกลูกครับผม อีกหกลูกแบตเตอรี่สองร้อยแอมป์ครับ ใช้แอร์สองตัวครับ ห้าจุดห้า เค บ้านคุณหมอน้อยครับบ้านสวนครับ นี่ครับตอนนี้กำลัง run แอร์อยู่ครับ อินเวอร์เตอร์ใช้แผงใช้ไฟจากแผงโดยตรงครับไม่ใช้แบตตอนนี้ชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วครับ ตอนนี้ครับ ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม ตอนนี้เปิดแอร์อยู่ใช้แผงโดยตรงครับ ตอนนี้รองรับกระแสโวลต์ ดี ซี ได้ห้าร้อยโวลต์ ครับผม ไฮโวลต์ ห้า ห้าจุดห้า เค เดี๋ยวผมจะพาชม ภายในบ้านและในสวนครับอันนี้เป็นบริเวณห้อง control ที่ เพิ่งทำการ ต่อเดินสายไฟเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับเป็นระบบไฟในบ้านทั้งหมดเลยครับไม่มีไฟฟ้าหลวงครับ ไม่มีไฟฟ้าหลวงเข้าครับเป็นระบบไฟในสวนใช้หมดเลยครับเครื่องใช้ไฟฟ้าไฟฟ้าในบ้านนี่เครื่อง อ่าซักผ้าก็ใช้อินเวอร์เตอร์ใช้แดดนี่ครับบริเวณในสวนครับ บ้านคุณหมอน้อยในสวนนี่แอร์ครับ แอร์ เพิ่งมาติดอีกตัวหนึ่งครับยี่ห้อ แอล จี อันนี้เป็นซัมซุงติดแล้วหนึ่งตัวครับผม เดี๋ยวผมพาเดินเดินในบ้านครับผมใช้อันนี้เป็นระบบน้ำอัตโนมัติ ดี ซี ครับผม ใช้ไฟรอบบ้านเลยครับผม ไม่มีไฟหลวงเข้าครับมีบริเวณบ้าน ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ในบ้านครับเดี๋ยวผม พาเข้าไปดู แอร์ครับแอร์ในบ้าน ครับ เจ้าของบ้านกำลังเปิดแอร์อยู่ ขอ test แอร์นะครับขออนุญาตครับเจ้าของบ้านขออนุญาตเจ้าของบ้านครับ คุณแม่นั่งนั่งแอร์เย็นสบายเลยครับผมแอร์เย็นไหมครับคุณแม่ ทีวีด้วยครับผมนี่ดูทีวีด้วยครับ นี่แอร์ แอล จี ครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ครับ เจ้าของบ้าน นะครับกำลังจะควักตังค์จ่ายครับโอ้ <laughs> นี่ครับเย็นไหมครับคุณแม่ เย็นไหมครับ เย็นครับผมนี่ครับขออนุญาตถ่ายเจ้าของบ้าน ครับนี่ครับ ในครัวก็มีตู้เย็น ครบชุดเลยครับตู้เย็นก็เป็นตู้เย็น ดี ซี ครับ ตู้เย็น ดี ซี น้ำก็เป็นระบบน้ำแรงนี่ขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วครับ อ่าในห้องนอนก็เป็นในห้องนอนไม่ไม่ไม่ถ่ายนะครับเป็นห้องนอนก็แอร์หนึ่งตัวครับผม นี่เป็นระบบ ไฟโซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม ขอบคุณคุณพี่น้อยด้วยครับนี่ครับเจ้าของบ้านครับขอบคุณมากครับที่ไว้ไว้วางใจหจก พี เอส ซี ออยแอนด์โซลาร์เซลล์หน้าหนองโนใต้ครับนา เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ แปด สาม สาม ห้าครับ นำโดยชูชาติผู้ดีครับผมขอบคุณครับ